เกมนี้ถือว่าแจกค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลย เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผม AHHA GAMER วันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Mobile Legends นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในสกินของ อันดัส นะครับผมสกิน อันดัส ที่แจกฟรีเป็นสกินระดับ Special นะครับผม ก็มีเวลาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับผมวันนี้ผมก็เพิ่งได้อัดนะ ก็นั่นแหละครับผมวิธีรับก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับผมก็เหมือนแบบเล่นทั้งหมด สี่ เกมต่อวันนะครับผมแล้วก็ล็อกอินทุกวันก็จะมีการแจก ชิ้นส่วนนะครับผมก็ตาสัญลักษณ์แห่งทะเลลึกนะครับผมก็สุ่มนะครับอ่าแล้ววิธีที่จะได้รับสกินนี้ก็ง่ายมากๆนะครับผมก็หนึ่งล็อกอินนะครับสองก็เล่นทั้งหมด สี่ เกมนะครับผมก็ถ้าคนไหนไม่สะดวกเล่นผมก็แนะนำเล่นขั้นต่ำก็อย่างน้อย สอง เกมนะครับผมท้าทายนะครับผมก็จะมีชนะในโหมดคลาสสิก rank บรอนซ์นะครับผมหรือว่าดาวรุ่งนะครับผมก็เล่นทั้งหมด ต่อสัปดาห์นะครับผมก็ประมาณทั้งหมด ยี่สิบ เกมนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นนะ อ่า ก็ประมาณ ยี่สิบ เกมนะครับผมเล่นเร็วก็ได้ชิ้นส่วนเร็วเนาะแล้วก็เออมีรางวัลล็อกอินด้วยนะครับ รางวัลล็อกอินก็อยู่ที่ สิบแปด วันนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมรีบเข้ามานะครับผมเพราะสกินนี้ค่อนข้างที่จะสวยเดี๋ยวผมให้ดู อืมเหมือนเป็นทะเลน้ำลึกเจ้าสมุทรนะครับผมสกิลก็ ออกไปทาง น้ำแข็งกึ่งทะเลนะครับผมค่อนข้างที่จะมันเลย นะครับผมส่วนคนไหนที่ชอบก็สายฟรีสกินสวยก็ต้องควรจัดแล้วนะครับผมณจุดๆนี้โอเคแล้วคราวนี้นะครับผมก็สกินลุ้นโชคคุณเหมียวจอมสะกดนะครับผมผมก็มาบอกข่าวให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับผมก็นั่นแหละหลายคนก็อาจจะแบบงงว่าถ้าแบบเอ้ยบางคนสุ่มได้บางคนสุ่มไม่ได้แต่เพื่อนๆไม่ตกใจครับวันนี้ก็เหลืออีกแค่สิบเจ็ดวันนะวันที่ผมอัดก็รู้สึกว่ามันก็มีการันตีให้ถ้าเราสุ่มอีกสามสิบครั้ง เราก็จะได้ผู้ติดตามเหมียวเนาะ เออนั่นแหละ คือแบบ มันมีการันตีให้อยู่แล้วครับผมแค่เพื่อนๆเล่นวันละสามครั้งอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องตกใจนะครับผม นั่นแหละแล้วก็ อีเวนต์กิจกรรมก็จะรีทุกวันพุธนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำ อ่าแล้วก็สิ่งสำคัญเลยอย่าลืมมาล็อกอินนะครับโบนัสสุดสัปดาห์เนาะของสกินเซนเซย่า ก็นั่นแหละครับพรุ่งนี้ผมก็ได้ละเอ้ยวันนี้สี่ตอนสามโมงเดี๋ยวผมก็จะได้อีกหนึ่งตัวแล้วก็ล็อกอินครบสามวันผมก็จะได้ ตัวสุ่มของเซนเซย่านะครับผมก็เกมนี้ถือว่าแจกค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยเกมนี้คือแบบมันอาจจะมีสกิลเวอร์วังอะไรก็จริงนะครับผมแต่ว่า ตัวเกมก็สนุกเหมือนกันนะครับผมก็ต้องฝึกแล้วก็เรียนรู้ทักษะให้ดี นั่นแหละครับผมสิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมหรือว่าคนไหนมีวิธีอะไรหรือว่าต้องการพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่าในส่วนของนี้ก็ Skin Edited นะครับผมก็สามารถล็อกอินได้นะครับผมและน้องๆคนไหนที่ถามว่าเลือกสกินไหน ผมแนะนำเป็นมิยะนะครับผมร่างผมหัวสีแดงเนี่ยอ่านั่นแหละมันเป็นเอ่อสกิน limited นะครับผมก็จะเป็นเหมือนชุดทหารสีขาวสวยนะครับผมอ่าหรือว่าคนไหนมีตัวชอบในใจก็สามารถกดเลือกรับได้เลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็ในส่วนของกิจกรรมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมอ่าเพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมดโอ้ได้ทั้งชิ้นส่วนฮีโร่ได้ชิ้นส่วนสกินนะครับผมพรีเมียมด้วยนะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นว้าวเอฟเฟกต์นะครับผมที่อยู่ในพื้นเนาะแล้วก็มีน้องฉลามด้วยนะครับผมก็น่าจะส่งให้เพื่อนได้นะอันนี้ว้าวมีอีโมจิให้ด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆก็สะสมไปเรื่อยๆจนถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะได้สกินอันดัสนะครับผมมาเป็นครอบครองในส่วนของสกิน epic และสุดท้ายก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดให้ด้วยนะครับผมก็คนไหนที่ชอบฉลามงับคุณก็สกินนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับผมก็ง่ายๆครับผมเล่นวันละสี่รอบเท่านั้นเองโอเคนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับสกินอันดัสสกินฟรีระดับ Special อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ